ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hunter Butter Story กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาแจก ID บ้านตากับยายนะ ปู่ย่าตายายนะครับ เริ่มจากตรงนี้จะเป็นทางเข้านะครับ ตรงนี้มีสวน มีต้นมะพร้าวหนอ ตรงนี้ก็จะมีสระน้ำ มีบันไดทางขึ้นด้วย อันนี้ถ้าจะขึ้นยังไงก็ให้กระโดดนะครับ นี่คือเราสร้าง ผมสร้างไว้นะครับ ก็คือว่าเราสร้างเมื่อวานเราสร้างยังไม่เสร็จเนี่ยเราต่อโครงนี่มีเป็ดนี้มันก็จะเอาออกไม่ได้นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เข้ามาในบ้านกันเลยครับ เริ่มจากข้างนอกข้างในตรงนี้มีหม้อหุงข้าวกาน้ำร้อนและเขียงแล้วมีผักด้วยนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วกลับมากันแล้วครับ นี่มีโต๊ะอาหารนะครับ เราจะปูเสื่อไว้นะครับ ปูเสื่อสวยๆต่อย มีเครื่องครัว ไมโครเวฟซิงค์ล้างจาน แล้วก็มีตู้เย็นนะครับ มีโต๊ะคอมพิวเตอร์นะครับ ตรงนี้มีผ้าม่านมาเปิดกัน อย่า ก็จะไม่มีอะไรนะครับ ข้างนอกก็จะเป็นสวนทั้งหมดนะครับ นี่มีห้องน้ำเราลืมทัวร์ของข้างนอกก่อนนะครับ มีแอร์ติดไว้ด้วย มีเตียงนอนด้วยนะครับ นี่นะครับ เตียงนอนดีมาก เอามันจะขึ้น2 action นะครับ ถ้ากดไว้นะครับ นอนไปหลายทีแล้วนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ ตรงนี้ก็จะมีชั้นหนังสือนะคะ ต่อย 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 ต่อยให้หนังสือหล่นออกมาให้หมดนะครับ มีโซฟานะครับ มีโต๊ะ รีโมททีวี ตรงนี้มีหน้าต่างนะครับ คือว่าเราสร้างแป๊บนึงนะครับ เรากลับมาพบกันต่อแล้วนะครับ มีทีวี มีเครื่องเสียงด้วยนะครับ ชุดเครื่องเสียง มีตู้เสื้อผ้าด้วยนะ เอาไปเด้ ในนี้มีห้องน้ำนะคะ มีอ่างอาบน้ำให้ด้วย ก็อันนี้คือ ไม่รู้จะพูดยังไงดี เราว่ามันจะเป็นคำไม่สุภาพ เราไม่กล้านะครับ เรากลัวมันจะเป็นคำไม่สุภาพ แป๊บหนึ่งนะ มันจะมีเรากลัวมันจะมีคำไม่สุภาพนะครับ กลัว จะโดนลิขสิทธิ์นะครับ ข้างบนนี้เดี๋ยวจะขึ้นไปทัวร์ชั้น2กันนะครับ ต่อยให้รู้ว่าบันไดแตก ให้ตกกัน แต่ มันจะไม่ โอเคนะครับ ข้างบนก็จะมี ราวตากผ้า เครื่องซักผ้าเนาะ ไปดูข้างในกัน ไปเปิดผ้าม่าน อย่า ก็จะไม่มีอะไรนะ ข้างนอกก็จะเป็นข้าง นะ ข้างบนนะครับ ตรงนี้มีโต๊ะคอมพิวเตอร์เนาะ มีตู้หนังสือ ชั้นหนังสือนะครับ แล้วก็มีรีโมทเหมือนเดิมนะครับ คืออันนี้เอาไว้เปลี่ยนแอปต่างๆ นี้ไว้เปลี่ยนช่องต่างๆนะครับ อันนี้จะต่อยไม่ได้นะครับ มีทีวีเครื่องเสียงนะครับ มีแอร์ด้วย ว้าว มีเตียง4เตียงนะครับ มันจะต้องทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค นี่นะครับ เรากลับมาต่อแล้วนะครับ มีห้องน้ำ มีตู้เสื้อผ้า ไหนมีห้องน้ำ มีฝักบัว อ่างอาบน้ำเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะมีกระดาษทิชชู่ อันนี้ น่าจะไม่กล้าพูด แล้วไม่จะพูดยังไงดี ให้เป็นคำสุภาพนะครับ มีผ้าม่านเหมือนเดิมนะครับ ปิดหน่อยนะ เดี๋ยวคนจะแอบดู <laughs> นี่เดี๋ยวคนจะแอบดูกัน ให้เราปิดไว้ ข้างบนก็มีหน้าต่าง เอาไว้เพื่อให้ เห็นข้างนอกบ้างนะครับ เราจะติดแอร์ไว้ทุกชั้นนะครับ แป๊บหนึ่งนะ มีทีวีเครื่องเสียงเหมือนกันนะครับ ทั้งมีแค่2ชั้นนะครับ บ้านหลังเนี้ย ข้างบนหลังคาก็จะไม่มีอะไรนะครับ มีแค่หลังคาเปล่าๆนะครับ ไม่มี wall triangle นะครับ จริงๆเราอยากจะเพิ่มร้านค้าด้วยเนาะ แต่กลัวเพราะมันจะเต็มนะครับ จริงๆตรงนี้ที่ว่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะมีดินเอาไว้ปลูก นะครับ ไปเดี๋ยวจะแจกบ้านกันเลยเนาะ อุ๊ย ต้นมะพร้าว ห้ามต่อยนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะบาดเจ็บได้ ล้มตก ต้นไม้ได้นะครับ แล้วก็ขออนุญาต ขึ้นมา เดี๋ยวเรา จะดู มีเสาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงหุบเขานะครับ พรุ่งนี้มีละครให้ วันนี้ไม่มีละครนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะแจก ID บ้านนะครับ เดี๋ยวจะขอบินก่อนยูฮู ขอบิน ขอมายืนอยู่ก่อนนะครับ เข้าไปที่เมนู Props แล้วก็ Prop Save Data Upload นะครับ อันนี้เราติ๊กไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะขึ้นมาแบบหน้าตาแบบนี้ก่อนนะครับ ถ้าของใครพร้อมจะเป็นอย่างนี้มันจะเป็น0ให้เรากดไปด้านหลังหรือด้านหน้าก่อนนะครับ แล้วก็กดอันนี้เราติ๊กไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไป นี่นะรหัสของเรา 99168379703 845 นะจ๊ะ ใครไม่ทันก็สต็อปและจดเอาไว้เนาะ หรือใครมีสมาร์ทโฟน2เครื่องก็เอาอีกเครื่องมาดูก็ได้นะ แป๊บหนึ่งนะครับ เรา copy ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ งั้นสำหรับวันนี้ช่อง Hunter Butter Story ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ก่อนลาจากกันวันนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเวลาลงคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของท่านนะจ๊ะ แล้วถ้ามีเสียงรบกวนหรือพูดอะไรกระตุกกระตักไปหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ พรุ่งนี้มีละครนะครับ บ๊ายบายครับ